แล้ว ยับเยินอยู่แล้ว ไม่ต้องพูดถึงเลยการประท้วงถล่มอีก ดอกหนึ่งเนี่ย อาจารย์ว่าเละหมดไม่เหลือ นะเศรษฐกิจเนี่ยโควิดอย่างเดียวเศรษฐกิจก็ไม่ฟื้นอยู่แล้วแต่มาประท้วงซ้ำอีก หมด หมด หมดไม่รู้จะเรียกอะไร หมดหมดตัว หมดตัวข่าวนี้หมดตัว นะหมดเลยนะ ตอบได้เท่านี้นะ มันจะไปสู้ได้ยังไงจะไปฟื้นได้ยังไงทีนี้ โอ้แล้วไม่ใช่เรื่องตื้นๆด้วยประท้วงกลายเป็นเรื่องที่โอ้โห กดข่มมาตั้งนานเนี่ยกดข่มมาตั้งนานเนี่ย คิดดูสิเรามันจะปัญหาขนาดไหน แล้วเศรษฐกิจโลกจะเป็นยังไงก็พังไปตามๆกันนะเพราะอเมริกาก็คุมเศรษฐกิจโลกอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะเพราะฉะนั้น เศรษฐกิจของอเมริกาเองแล้วก็เศรษฐกิจของโลกก็จะพังกันไปเป็นแถบๆเลยแหละ อ้าวมาดูนี่นะมาดูว่าขนาดบัฟเฟตนะ โอ้น่าประทับใจนะบัฟเฟตก็ยัง โอ้ข่าวเขาลงบัฟเฟตนี่เรื่อยเลยแสดงว่าบัฟเฟตนี่มีอะไรบางสิ่งบางอย่างกับมนุษย์นะ คนนี่พยายามมองไปที่บัฟเฟต คนจะพยายามมองไปที่บัฟเฟต ไทยรัฐออนไลน์ นะคนดัง around the world วอร์เรน บัฟเฟตเสือสิ้นลายนะเขาบทความเขา6 มิถุนา 63นี่วอร์เรนมาบัฟเฟต วอร์เรนนะวอร์เรน บัฟเฟตลองฟังดูนะ พิษไวรัสโควิด -19 ไม่ปราณีใครจริงๆ แม้แต่มหาเศรษฐีนักลงทุนยิ่งใหญ่ และ ปรมาจารย์ VI ของโลกอย่าง วอร์เรน บัฟเฟตต์ ผู้สร้างตำนานการลงทุนแบบเน้นคุณค่าที่ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านวิกฤตการณ์ใหญ่ๆนับครั้งไม่ถ้วน ก็ยังอ่วม หนักอรไทย ขาดทุนไปหลายหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ ถูกบีบให้ต้องโละหุ้น นะสี่สายการบินยักษ์ใหญ่ทิ้งหมด พร้อม ลดพอร์ตหุ้นธนาคารขายเกลี้ยง 84% หันมากอดเงินสด ล้นหน้าตัก จนเหล่าสาวกถามให้แซดว่า หรือคุณปู่จะหมดน้ำยาซะแล้ว เพราะเป็นครั้งแรกที่ ยอมรับว่า ผม ทำพลาดไป เนี่ยเขา ครั้งแรกที่เขายอมรับว่าเขาพลาดไป นะ โอ้ ตอนนี้ท่านผู้ชมทางบ้าน นะ ตอนนี้ฝนกำลังตกหนักนะ อ้าวกรมอุตุนิยมวิทยารายงานนะที่ภูผาฟ้าน้ำนะ รายงานกับท่านผู้ชมทางบ้านนะตอนนี้ฝนตกหนักนะตอนนี้กำลังเบานะ แต่อาจารย์ทำหน้าที่เป็นกรมอุตุไปด้วยเลยนะ แล้วกรมอุตุของอาจารย์แม่นเชื่อเถอะนะ รายงานความจริงทุกเวลาแม่นที่สุดเลยนะ ก็รายงานตอนมันกำลังเป็นอยู่นั่นแหละ <laughs> มันเป็นอะไรก็รายงานอันนั้นนะ <laughs> ตอนมันหนักก็รายงานว่าหนักแต่มันเบาก็รายงานว่าเบารับรองเลยกรมอุตุรายงานไม่ผิดพลาด นะ <laughs> อ้าวนะ ก็ถ้าเสียงไม่ได้ยินก็บอกกันแล้วกัน นะ เป็นครั้งแรกที่ยอมรับว่าผม ทำพลาดไป นี่บัฟเฟตนะ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เทพพยากรณ์แห่ง โอมาฮานะ โดนท้าทาย เพราะหลายครั้งที่เกิดวิกฤตการณ์ใหญ่ๆสปอตไลท์ก็มักจับจ้องมาที่คุณปู่เนื่องจากนักลงทุนทั้งโลกอยากรู้ว่าจะซื้อหุ้นกลุ่มไหนขายทิ้งอุตสาหกรรมใดจะได้เดินรอยตามเห็นไหม คนนี่ดูบัฟเฟตเพราะบัฟเฟตนี่รวยที่สุดในโลกไงรวยที่สุดก็แปลว่าเขาจับหุ้นไหนนี่ก็แปลว่ามันต้องกำไรใช่ไหม เขาจับหุ้นไหนมันก็ต้องกำไรเขารอดูบัฟเฟตเพราะบัฟเฟตรวยที่สุดในโลกไง รวยที่สุดในโลกเขาก็รอดูบัฟเฟตกันว่าบัฟเฟตจะทำอะไร เขาจะได้ทำตามเพราะเขาอยากรวยตาม นะอ้าวต่อแถมระยะหลัง ปรมาจารย์ VI ยืน ยังกลืนน้ำลายตัวเอง เผลอไปลงทุนหุ้นไม่ถูกจริตเช่น หุ้นธนาคารและสายการบินจนเดาทางไม่ถูก แม้แต่หุ้นกลุ่มไฮเทค Apple ที่เคยปฏิเสธมาตลอดก็ยังมีในพอร์ตของ Berkshire Hathaway นะ โชคดีที่ทำกำไรงามเด้งแล้วเด้งอีกเลยตีตื้นกลับมาได้บ้าง วิกฤตโควิด -19 รอบนี้ คุณปู่โดนแซะว่าตกรถและขายหมู เพราะยืนขาตายไม่ซื้อหุ้นอะไรเลย ฟังดีนะตอนนี้บัฟเฟตไม่ยอมซื้อหุ้นอะไรเลย ไม่ซื้อเลยตอนนี้ ทั้งที่ปกติต้องพลิกวิกฤตเป็นโอกาสกวาดของดีราคาถูกเข้าเต็มพอร์ตทำกำไรงามเป็นที่ลือลั่น <laughs> แต่ก่อนนะถ้าอะไรถูกนี่เขาเอาเลยนะ หุ้นไหนตกนี่เขาจะช้อนซื้อแล้วก็ขายทำกำไรตอนนี้นะ บอกไม่ซื้ออะไรเลยนี่มันเป็น บางสิ่งบางอย่างที่บัฟเฟตรู้ บัฟเฟต อ่านดูความจริงแล้วเนี่ย สถานการณ์ทั่วโลกอย่างนี้ ไม่มีธุรกิจใดเจริญรุ่งเรืองได้ บัฟเฟตต์เลยไม่ลงทุน เขาเห็นแล้วว่ามันตันหมดแล้ว นอกจากมันจะไม่เจริญ งอกงามขึ้นไปแล้วมันจะจมดิ่งด้วยตอนนี้ นะ เด็กเมื่อวานซืนจะไปรู้อะไร เซียนระดับตำนานโลกย่อมมีแผนแยบยลในใจ <coughs> ถ้าปล่อยให้ใครๆเดาทางถูกไปสมด คงไม่มีวันที่คุณปู่จะสร้างความ มั่งคั่งหลายหมื่นหลายแสนล้าน ครองอันดับมหาเศรษฐีโลกมา ต่อเนื่องข้ามทศวรรษ นะ อยากรบ100 ครั้งชนะ100 ครั้ง ต้องกลับไปพลิกศาสตร์แห่งบัฟเฟตต์เขาว่าอย่างนั้นเลยนะ แล้วจะรู้ซึ้งถึงแก่นแท้ของการลงทุนแบบ IV ฉบับเก๋าเกม นะบอกเลยว่า โลกเปลี่ยนแต่ศาสตร์การลงทุนของบัฟเฟตต์ไม่เคยเปลี่ยนแปลงและยังใช้ได้ดีในทุกยุคทุกสมัยดูสิเนี่ยเขาศรัทธากันมากขนาดนั้นเลยว่าโอ้โหสุดยอดฝีมือเลยไม่งั้นไม่รวยขนาดนี้ ช้าๆได้พลาเล่มงาม จงรู้การอดทนรอคอยเพื่อไขว่คว้าโอกาสท่ามกลางความผันผวนอย่างหนักของตลาดหุ้น คุณปู่เป็นนักฉวยโอกาสที่ชอบเข้าไปช้อนซื้อหุ้นในยามวิกฤต เพราะราคาหุ้นมักจะ ถูกแสนถูกต่ำกว่ามูลค่าพื้นฐานจริง จงกล้าในยามที่คนอื่นกลัว จงกลัวในยามที่คนอื่นกล้า นะช่วงเวลาดีที่สุดในการซื้อหุ้นคือ ช่วงเวลาที่ทุกคนกำลังตื่นกลัวพากันเทขายหุ้น เพราะราคา รูดแล้วรูดอีก ตรงกันข้าม ช่วงเวลาที่หุ้นขายดีที่สุดคือ ช่วงเวลาที่ทุกคนกำลังโลภ พากันแห่ซื้อหุ้นจนดันราคาขึ้นสูงเกินจริง ฉัน กระนั้น อยากเป็นชาวสวนกระแสก็ต้องมีความรู้และสติในการเลือกหุ้น ใจกล้าบ้าบินอย่างเดียว เห็นพังมาเยอะแล้วว่างั้น อย่าใช้อารมณ์กับการลงทุน จะไม่มีวัน ทำได้ดี คนส่วนใหญ่มักตัดสินใจซื้อขายหุ้นด้วยอารมณ์ความรู้สึกซึ่งไม่ทำให้ประสบความสำเร็จแต่ศาสตร์ของบัฟเฟตต์กลับ ยึดถือความเรียบง่ายเป็นหลัก โดยมุ่งเน้นควบคุมอารมณ์ ไม่ถูกความโลภหรือ ความกลัวครอบงำง่ายๆเลือกลงทุนในสิ่งที่เข้าใจเท่านั้น คุณปู่ไม่มีทางซื้อหุ้นที่ไม่เข้าใจนี่ประเด็นมันนะเขาจะไม่ซื้อหุ้นที่เขาไม่เข้าใจ นะเพราะตอนนี้เนี่ยเขาไม่เข้าใจ นะว่ามันจะมีหุ้นไหนที่มันจะเจริญได้คือเขาดูแล้วนะมันไม่มีอะไรจะเจริญได้เลยเขาไม่เข้าใจหุ้นที่เจริญตอนนี้ คือทุกหุ้นเนี่ยเขาดูแล้วมันไม่มีทางเจริญนะเขาไม่เข้าใจว่ามันจะเจริญได้ยังไงตอนนี้ คุณปู่ไม่มีทางซื้อหุ้นที่ไม่เข้าใจในธุรกิจ ว่าจะผลิตอะไรและ ทำกำไรอย่างไรเห็นไหม จะผลิตอะไรและจะทำกำไรอย่างไรถ้าเขามองไม่เห็นช่องทางเขาจะหยุดเลย ด้วยเหตุนี้จึงยกให้โคคาโคล่าเป็นหนึ่งในหุ้นลูกรักตลอดกาลเพราะดื่มมาตลอดชีวิตวันละ5กระป๋องว่างั้นโอ้เขาเลย คนติดเยอะก็เลยยังเอาอันนี้อยู่ เดี๋ยวก็เจ๊ง และเมื่อรู้ตัวว่า เป็น คนโลเทค ยังใช้เครื่องมือรุ่นอากง บัฟเฟตจึงเลี่ยงหุ้นเทคโนโลยีมาตลอดเพราะงั้นเขาก็ เลี่ยงมาตลอด ใกล้จบยังเอาใกล้แล้ว อดทนรวยให้เป็นซื้อหุ้นเพื่อถือไว้ หาผลกำไรระยะยาว เวลาซื้อหุ้นบัฟเฟตจะตั้งสมมติฐานเสมอว่า ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ตลาดจะไม่เปิดทำการไปอีก5ปี นะถ้าเราสามารถถือได้อย่างสบายใจไม่ร้อนรนก็ถือว่าสอบผ่าน แต่ถ้าใครทนถือนานๆไม่ได้และทนดูราคาหุ้นตกไป 50% ไม่ไหว ก็ไม่สมควรเข้ามาลงทุนเด็ดขาด ทุกครั้งที่ตัดสินใจซื้อหุ้นคุณปูจะโฟกัสไปที่การวิเคราะห์กิจการและ ติดตามการ ดำเนินธุรกิจว่ายังมีผลประกอบการดีไหม นะเขาจะดูว่าธุรกิจนั้นน่ะมันก้าวหน้าไหมล่ะมันโอ้โหสินค้าบริการนี่คนมาใช้ มาอุดหนุนดีไหมมาใช้บริการดีไหมนะถ้ามีเขาก็ทำถ้าไม่มีเขาไม่ทำนะอันนั้นมันกลวง อีกหลายปีข้างหน้าอนาคตของธุรกิจ จะเป็นอย่างไร บริษัทนั้นทนทานต่อทุกสภาวะได้ไหมอ้าวก็ลองดูซิเนี่ยบัฟเฟตเขาจะเอาอย่างนี้เลยนะมันต้องโอ้โหธุรกิจต้องดีแล้วอีกหลายปีมันจะเป็นยังไงมันทนทานต่อทุกสภาวะได้ไหม ตอนนี้ พอโควิดมามีบริษัทไหนไหมทนทานต่อโควิดมีไหม ไม่มีเลยพังหมดทุกบริษัทเลย เอาทางโลกนะอย่ามาพูดพุทธบริษัทนะไม่เอาพุทธบริษัททนทานแน่นอนแต่บัฟเฟตก็ไม่มาซื้อหุ้นนี้ นะเพราะหุ้นนี้เนี่ยโอ้ ซื้อไม่ได้ <laughs> ต้องทำเอาหุ้นนี้เขาไม่มาซื้อต้องทำเอา นะซื้อหุ้นนี้มันไม่มีกำไรเลยนะไม่มีกำไรทางโลกเลยมีแต่กำไรทางธรรม นะ คือมันไม่มีหุ้นตัวไหนที่มันจะฟื้นได้เลย เนี่ยถ้าคนฟังอาจารย์เจตนาพูดไปให้คนเข้าใจถ้าคนเข้าใจอันนี้จะรีบมาทำกสิกรรม รีบมาทำกสิกรรมซะดีๆรีบมาทำอาหารเป็นหนึ่งในโลกซะดีๆถ้าไม่รีบมาทำแล้วก็ตัวใครตัวมัน เพราะมันจะพังพินาศหมดแล้วเนี่ยเจตนาอ่านให้ฟังอ่านข่าวอ่านความจริงแล้วก็วิเคราะห์ความจริงให้ฟังเนี่ยมัน พังพินาศหมดแล้ว เศรษฐีระดับโลกยังฟื้นไม่ได้เลยอเมริกามหาอำนาจโลกยังฟื้นไม่ได้เลยเศรษฐีระดับโลกก็ฟื้นไม่ได้เลย บัฟเฟตนี่ส่ายหน้าเลยบอกโอ้โหแล้วเขาจะซื้อเฉพาะไอ้ที่อะไรกระแทกแล้วมันไม่พัง เขาบอกมันคงทน แล้วตอนนี้เขาจะไปซื้ออะไรได้ล่ะคงทนอ่ะฮะ ไม่มีเลยไม่มีธุรกิจอะไรเลยแต่มันคงทนตอนนี้มันพังพินาศหมดแล้ว โดนโควิดกระแทกก็จอดกันหมดกระแทกจอดกันหมด เนี่ยไม่มี มีแต่พุทธะ มีแต่กสิกรรมไร้สารพิษ แบบพึ่งตน คงทนที่สุดมาซื้อสิบัฟเฟตมา ร่วมกันทำ <laughs> มาคุณปู่บัฟเฟตมาร่วมกันทำกสิกรรมไร้สารพิษ จะได้รอดไปด้วยกัน นะ <laughs> อาจารย์ก็เชิญชวนไปงั้นแหละนะรู้คุณปู่จะมาไม่มาไม่รู้นะ เชิญชวนไปงั้นแหละ <laughs> อ้าวมาต่อ นะเขาบอกบริษัทนั้นทานทนต่อทุกสภาวะได้ไหมตอนนี้มันไม่มีบริษัทไหนทานทนเขาก็เลยเลิกซื้อเลย และสามารถให้ผลกำไรดีต่อเนื่องเป็นเวลานานไหมนี่เห็นไหมเขามองตรงนี้แล้วเป็นยังไงตอนนี้บริษัทไหนได้กำไรดีมีไหม ไม่มีเจ๊งหมด เจ๊งหมด มีแต่กำไรลดหมด ทุนหายกำไรหด คนละเรื่องกับนักเลง เอาคนละเรื่องกับนักลงทุนทั่วไปมักหมกมุ่นกับการหาว่าหุ้นมีราคาเท่าไหร่เห็นไหมนักลงทุนทั่วไปเขาจะมองว่าหุ้นมีราคาเท่าไหร่จะวิ่งขึ้นหรือดิ่งลง เขาดูแต่การขึ้นขึ้นลงลงแต่เขาไม่ ดูความมั่นคงของธุรกิจ คนฉลาดก็ไปดูถึงความมั่นคงของธุรกิจเลย นะทั้งที่ราคาหุ้นคือสิ่งที่คุณจ่าย แต่คุณค่าคือสิ่งที่คุณได้รับมางั้นนะโอเค นะสรุปแล้วเนี่ย บัฟเฟตไม่กล้าซื้อ หุ้นใดๆเลยไม่กล้าลงทุนในบริษัทใดๆเลยตอนนี้ คนที่รวยที่สุดไม่กล้าลงทุนในบริษัทใดๆเลยนะ แต่คนจนคนปานกลาง <laughs> แต่คนจนคนปานกลางเนี่ยพร้อมจะลงทุนนะไม่แต่บอกโอ้โหขอให้เปิดล็อกดาวน์ขอให้เปิดล็อกดาวน์อยากลงทุนอยากลงทุน นะแล้วก็พร้อมจะลุยจะลงทุน บอกได้เลยนะทุนหายกำไรหดนี่ไม่ใช่การแช่งนะสถานการณ์อย่างนี้เนี่ย เศรษฐีระดับโลกไม่กล้าลงทุนนะ ขณะเขามีทุนเยอะแยะ มีสิ่งที่จะไปหนุนให้มันเจริญรุ่งเรืองได้ แต่เขาก็ทำไม่ได้ สถานการณ์ มันย่ำแย่มันพังพินาศ ยิ่งกว่าสถานการณ์ที่ผ่านมาทั้งหมด มันไม่ใช่ เวลาที่ผ่านมาทั้งหมดตอนนี้มัน new normal แล้ว มัน now normal แล้วมัน new normal แล้วนะมันใหม่แล้วนะ มันใหม่แล้วนะ new normal แล้วมันเป็นอันใหม่ คือถ้าโดยทางธรรมะนี้จะเข้าใจเลยว่าวิบากร้ายของการเสพอบายมุขของการโกหก ของการเสพนี่แหละอบายมุขกามโลกธรรมอัตตาของการเบียดเบียนของการโกหกทั้งหลายเนี่ย ต่อเนื่องยาวนานนั้นเขาออกฤทธิ์หนักแล้ว ถ้าผู้ที่มีธรรมะจะรู้ว่ารอบนี้เข้ามารอบหนัก พอเข้ามารอบหนักแล้วเขาเอาแบบพังพินาศเลยที่ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสเลย นะอบายทุกขติวินิบาตนรก นะพินาศชิบหาย อบายนี่พินาศชิบหายทุกขติไปชั่วไปทุกข์วินิบาตตกต่ำทรมานนรกเดือดร้อนใจ นะมันพังพินาศหมดแล้วตอนเนี้ยออกฤทธิ์เนี่ย การทำทุจริตผิดศีลทางกายหรือวาจาหรือทางใจ จะได้รับผล ที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจเป็นไปไม่ได้แต่จะได้รับผลที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่าใคร่ไม่น่าพอใจเท่านั้น นี่คือสัจจะอย่างนี้เท่านั้น นะ ส่วนการทำสุจริตทางกายหรือวาจาหรือทางใจ นะจะ ได้รับผลที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่าใคร่ไม่น่าพอใจเป็นไปไม่ได้ แต่จะได้รับสิ่งที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจเท่านั้น นี่คือการทำสุจริตถูกศีลทางกายหรือวาจาหรือทางใจ ตั้งแต่แม้เล็กแม้น้อยไปจนถึงมากก็ตาม นะนี่คือสัจจะเป็นเช่นนี้ โอ้โหพลังชีวิตมนุษย์จริงใจจริงๆเลยอาจารย์ซาบซึ้งจริงเลยนะพลังในจิตวิญญาณเนี่ย นะพลังในจิตวิญญาณของแต่ละชีวิตแต่ละชีวิตนี่ก็จริงใจมากซื่อสัตย์มากเลย นะ คิดพูดทำที่มันเป็นประโยชน์ต่อตนเองคนอื่นสัตว์อื่นเขาบันทึกเป็นวิบากดีเต็มร้อยเลยนะไม่รั่วเลยแม้แต่คิดน้อยหนึ่งเขาก็บันทึกโอ้ดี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 เอาของคุณของคุณของคุณเลยนะ สร้างผลดีให้ชีวิตเลย นะในชาตินี้ชาติต่อไปและชาติอื่นๆสืบไป คิดพูดทำที่มัน เป็นโทษเป็นภัย นะมันไม่เป็นประโยชน์มันเป็นโทษเป็นภัยต่อตนเองคนอื่นสัตว์อื่นน้อยเดียวเขาก็บันทึกเลย ฟับเลยเป็นของเราหมดเลยแล้วก็สร้างผลให้เราในชาตินี้ชาติต่อไปและชาติอื่นๆสืบไปแม้น้อยก็บันทึกก็เหม็นมากด้วย น้อยก็บันทึกเหม็นมากด้วยผลของมัน นี่คือสัจจะอย่างเงี้ย นะอาจารย์นี่ซาบซึ้งจริงๆเลยอาจารย์มีญาณเห็นนะเนี่ย เห็นแบบมันชัดชัดชัดในความซื่อสัตย์ของเขา เขายอดเยี่ยมจริงๆ ตามที่พระเจ้าตรัสในจุลกรรมวิภังคสูตรว่ากรรมสโกมหิ แต่ละคนแต่ละคนนี่มีกรรมเป็นของของตน เรามีกรรมเป็นของของตน นะการกระทำใดก็จะเป็น วิบากดีร้ายของตน การกระทำดีหรือไม่ดีใดๆจะบันทึกเป็นวิบากดีร้ายของตน นะกรรมโยนกรรมทายาโท เราเป็นทายาทของกรรม จะมีพฤติกรรมการกระทำใดๆเราจะบันทึกเป็นวิบากดีร้ายของตนแล้วก็จะสร้างผลให้ตนได้รับตนต้องรับมรดกจากการกระทำของตน โอนให้ใครไม่ได้ ทำดีต้องได้รับสิ่งดีทำไม่ดีต้องได้รับสิ่งไม่ดี นี่กรรมทายาโท กรรมโยนี้เรามีกรรมเป็นกำเนิด จะไปเกิดที่ไหนที่ไหนหรือจะเกิดอะไรในชีวิตของเรา เกิดจากการกระทำของเราเป็นผู้สร้างให้กับเรา กรรมพันธุเรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ จะเป็นพันธุ์ดีพันธุ์ชั่วก็การกระทำของตัวเองนั่นแหละ จะดีแบบมีทุกข์ดีแบบ ไร้ทุกข์ก็การกระทำของตัวเองนี่แหละ เป็นพลังส่งผลให้ตน กรรมปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยหรือผู้ให้ผล นี่สิ่งที่พระเจ้ายืนยันเลยว่าการกระทำของตัวเองนี่แหละจะให้ผลกับตัวเอง นะ นี่คือสัจจะอย่างเงี้ย นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย โอ้โหเรื่องกรรมเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก นะ ถ้าใครเข้าใจเรื่องวิบากกรรมเนี่ยจะรู้เลยว่า มัน ตอนนี้มันหนักหนาสาหัสมากเลย นะวิบากชุดใหญ่ถล่มโลก วิบากชุดใหญ่ถล่มโลก เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โห ต้านไม่ได้หรอกพังพินาศเลย มีแต่ศีลเท่านั้นที่จะคุ้มครองตัวเองปฏิบัติได้ถูกให้ถูกต้องปฏิบัติศีลให้ถูกต้องแล้วก็เนี่ยมุ่งมาศีลนี่แหละทำมาที่กสิกรรมไร้สารพิษอาหารเป็นหนึ่งในโลก คนในโลกเนี่ย นะเอาประเด็นนี้ก่อนนะ อาจารย์นึงเล่าให้ฟังว่า